โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ ด้วยความที่เมื่อคืนหลับดึกนะคะ ดึกทุกวันเลยจ้ะทุกคนตื่นเช้ามาก็เลยขี้เกียจขี้เกียจไปแล้วหนึ่งนะคะทุกเช้าก่อนลุกจากที่นอนนะคะ
บีบ ทุก
ก็ต้องพับผ้าห่มจ้าเป็นกิจวัตรประจำวันของน้องแพทไปแล้วนะคะเช้ามาปุ๊บใครเป็นเหมือนน้องแพทบ้างไหมนะผ้าห่มเสร็จนะคะจัดหมอนเสร็จก็ลุกจากที่นอนเลยจ้าก่อนออกจากห้องนะคะ
ตื่น พับ
ก็สัมผัสบรรยากาศแต่เช้าตรงหน้าต่างทุกคนบอกเลยว่าสดชื่น ด้วยความที่เมื่อคืนฝนตกนะคะ
ด้วย
เช้ามาก็เลยมีหมอกหน่อยๆจ้าอารมณ์ตอนนี้เหมือนคนขี้เกียจมากอะไม่ได้ไม่ได้วันนี้หลานฟีฟ่าต้องไปโรงเรียนนะคะน้องแพทต้องลุกมาทำกับข้าวให้จ้าทุกคนเมื่อคืนจักรจันทร์มานอนเฝ้าด้วยไปเผาเลยดีไหมอ่าไม่ใช่นะคะ
ไม่ ทุก จับ
ทุกคนไม่แกล้งน้องจ้าเช้ามาบรรยากาศก็ดีมากๆเลยตรงมุมนี้ทุกคนน้องไก่ก็ขึ้นบ้านแต่เช้าเลยเช้ากว่าเจ้าของอีกนะคะเช้าก่อนไปทำอาหารนะคะ
เช้า ทุก
ก็จะล้างหน้าล้างตาทำภารกิจส่วนตัวก่อนจ้าเลยว่าเวลานี้น้ำก็เย็นมากๆเลยนะคะ
บอก
บรรยากาศก็ดีสุดๆนี้ขอทำเมนูง่ายๆให้ฟีฟ่าเลยแล้วกันนะคะหนังไก่ทอดจ้าเช้านะคะ
วัน เป็น ทุก
พอทำกับข้าวเสร็จก็มาแต่งตัวให้จ้าทุกคนดูหลานฟีฟ่ามีความอ้อนหลานฟีฟ่าน่ารักมากๆเลยนะคะ
หลัน
ด้วยความที่แม่น้องอยู่ไกลจ้าทุกคนเราก็ต้องให้ความอบอุ่นกับหลานนะคะ เพื่อไม่ให้หลานรู้สึกว่าขาดความอบอุ่นจ้าตัวเสร็จก็กินข้าวกันเลยนะคะทอดเป็นอะไรที่หลานชายชอบมาก
ค่ะ แต่ง ไก่
บวกกับวิวบรรยากาศก็ดีสุดๆชายฟีฟ่าก็นั่งกินแบบอร่อยอร่อยนะคะ
หลัน
รู้แหละว่าเป็นของโปรดวันหลังนะจะทำให้อีกนะบอกว่ามื้อนี้หลานชายกินข้าวหมดไปสองจานจ้ะทุกคนนี่ก็จะเป็นกระปุกข้าวหลานชายจ้าห่อข้าวไปโรงเรียนทุกเช้าเลยนะคะแล้วกินข้าวอิ่มแล้วจ้ะทุกคนต้องล้างจานต่อหลานฝืดล้างจานแล้วก็ทำอะไรด้วยตัวเองหมดเลยนะคะไหนๆก็กินข้าวเสร็จนะคะ
เดี๋ยว จะ ก็ อะไร ให้หลัน ไหน
ก่อนไปโรงเรียนก็ต้องพบปะเพื่อนๆนะคะ ทุกคนให้หลานชายแปรงฟันก่อนจ้าเด็กที่อารมณ์ดีมากๆเลยนะคะขนาดแปรงฟันยังมีอารมณ์เล่นไปโรงเรียนก็สวัสดีครับก่อนเลยนะคะ
เป็นเด็ก ก่อน
จากนั้นก็ไปโรงเรียนกันเลยสุดนะคะ
ลา
หลานชายฟีฟ้ากลัวไปโรงเรียนสายจ้าทุกคนรีบวิ่งไปเลยนะคะหลานชายไปโรงเรียนเสร็จลาไปกับบรรยากาศดีๆแล้วกันจ้า
ส่ง